น่าจะอยู่ที่ที่โรงเรียนค่ะ ก็อยู่ที่กระบวนการในการจัดการเรียนการสอนมากกว่า เพราะจะว่าไปด้วยเรื่องเนื้อหาเนี่ยมันก็ไม่ได้เปลี่ยนไปจากเดิมมาก โดยเฉพาะวิชาหลักๆเลข วิทยาศาสตร์ ภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าที่มันต้องปรับเปลี่ยน โดยยิ่งใหญ่มโหฬารก็คือ การเรียนรู้ที่ต้องให้เด็กเขาขวนขวายด้วยตัวเอง ไม่ใช่ว่าครูจะต้องเป็นคน ให้อย่างเดียว และเด็กสมัยนี้เขาเข้าถึงเทคโนโลยีสารสนเทศได้เร็วมาก สมาร์ทโฟนนะคะ แล้วก็แท็บเล็ต iPad ต่างๆเนี่ยประกอบกับ อินเทอร์เน็ตที่มันเร็วขึ้น เรียกว่าต่อไปนี้ข้อมูลข่าวสารทั่วโลกเราทุกคนรับรู้ได้ในเวลาแค่กระพริบตาทีเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะต้องปรับเปลี่ยนกระบวนการเรียนการสอนในห้องให้เป็นเชิงรุก คือครูเนี่ยจะต้องกระตุ้นให้เด็ก ไปหาความรู้มา แล้วเอามาวิเคราะห์คุยกันมากกว่า ว่าอะไรคือข้อเท็จจริง อะไรคือความคิดเห็น และสุดท้ายถ้าเราจะเอาข้อเท็จจริงนั้นกับความคิดเห็นเนี้ยมารวมกันแล้วเอาไปแก้ปัญหา ในชีวิตประจำวัน มีกี่ทางเลือกสำหรับปัญหาแต่ละปัญหา แล้วก็ดูว่าปัญหานั้นพอแก้ทางที่หนึ่ง ผลดีผลเสียที่เกิดขึ้นมันคืออะไร แล้วเราจะแก้ต่อไปเรื่อยๆยังไง สุดท้ายแล้วการเรียนแบบใหม่น่าจะเรียนแบบเรื่องการวิจัยอะค่ะ ภาษาอังกฤษคำว่า research search แปลว่าค้นหา re แปลว่า อีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นคนทำ research เนี่ยมันไม่มีวันจบสิ้น คือคุณค้นพบแล้วคุณก็หาอีก พบแล้วก็หาอีก เพราะว่าทุกวันนี้โลกเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ปัจจัยที่มันถาโถมเข้ามาหาเราเนี่ยจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีสารสนเทศ เรื่องของสภาพแวดล้อมนะคะ หรือเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้นแบบแปลกๆนะคะ ทุกอย่างมันมีความสัมพันธ์กัน เอ่อ เรียกว่าเป็นวงจร ที่เด็กจะแยกส่วนในการเรียนรู้ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นการเรียนแบบที่เขาเรียกว่าต้องเอาทุกอย่างมายำรวมกัน หรือฝรั่งเขาบอกว่า interdisciplinary หรือว่า integration ภาษาไทยบอกว่าบูรณาการ จริงๆต้องถามว่ามันเป็นมันเป็นเรื่องของการศึกษาหรือมันเป็นเรื่องของวัฒนธรรม เอ่อ วัฒนธรรมก็คือ จริงๆของ ที่ดีของประเทศไทยคนไทยเราก็มีเยอะ แต่ในเรื่องของความรู้เนี่ย อายุไม่ควรเป็นตัวกั้น บอกว่าเด็กรู้เท่าผู้ใหญ่ไม่ได้ เด็กรู้แปลกกว่าที่ผู้ใหญ่ รู้ไม่ได้ ยิ่งแปลกยิ่งเยอะ ยิ่ง ไม่เหมือนปกติเท่าไหร่เด็กคนนั้นยิ่งน่าสนใจ ครูต้องเป็นตัวจับให้ทันว่าเอ้ย เด็กคนนี้ ตอบคำถามทีไรชอบจะเห็นถ้าพวกเรากลับไปสมัยเรียนมัธยมอ่ะจะมีพวกตัวเซียนๆในห้องเนี้ยจะชอบตอบคำถามกวนๆครูตลอดพวกนี้สมองเขาไม่ถูกกำหนดอยู่ในกรอบ แต่เขาออกนอกกรอบไปแล้วแต่ครูยังจะพยายาม ตบให้เขาเข้ามาอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ซึ่งศักยภาพตรงนั้นน่ะมันยิ่งใหญ่มหาศาลถ้าเราได้ครูที่ตบเอาความนอกกรอบตรงนั้นน่ะให้มันอยู่ในกรอบใหญ่ขึ้นไปอีกหรือให้เป็นอยู่ในกรอบนี้บวกกรอบนี้เอาคนที่นอกกรอบมารวมกันมันจะได้เป็นนวัตกรรมที่ยิ่งใหญ่ของประเทศไทยนะคะเหมือนกับปัจจุบันนี้ที่เด็กๆออกมาเรียกร้อง มากมายมหาศาลมุมหนึ่งเนี่ย หลายๆคนอาจจะไม่เห็นด้วยกับพี่พี่คิดว่ามันเป็นการ ปฏิรูปการศึกษาที่ สำเร็จระดับหนึ่งนะ เพราะว่าเด็กเนี่ยกล้า ที่จะออกมาสวนทางความคิดของผู้ใหญ่ นะคะแต่มันจะต้องอยู่ในกรอบแบบไหนกรอบที่ไม่เกิดความเดือดร้อนของประชาชนคนอื่นเช่น การที่เขามาประท้วงเขามาแล้วเขาก็ไปถ้าไม่มีการปะทะมันก็เป็นไปด้วยสันติ แล้วผู้ใหญ่เนี่ยต้องฟังให้มากนะคะเพราะว่าพี่บอกแล้วว่าเด็กที่ออกนอกกรอบเนี่ยเขามีความคิด ที่อาจจะนำมาซึ่งทางแก้ปัญหาที่ดีเพียงแต่เขาขาดประสบการณ์นะคะที่ผู้ใหญ่ต้องเป็นคนบอกว่า ดีมากเลยนะแต่ลองมองมุมนู้นสิลองดูตรงนี้สิหรือปรับแบบนี้อีกนิดนึงไหมให้มันเกิดเป็นกระบวนการผสมผสานระหว่างคนสองวัยสามวัยขึ้นมาเนี่ยซึ่งตรงเนี้ย พี่คิดว่าพลังที่ยิ่งใหญ่ก็คือพลังของเด็ก รุ่นใหม่นะคะที่ที่กำลัง ออกมา พูดเรียกร้องอะไรกันเนี่ยเราควรฟังให้เยอะแล้วก็เราต้องตอบคำถามเขาให้ได้พี่เชื่อว่าถ้าเราตั้งใจฟัง และให้เหตุผลกับเขาให้เขาคิดนะคะพี่เชื่อว่าเขายอมรับได้ ก็คือจริงๆอ่ะพี่จะบอกว่าทุกอย่างเนี่ยมันไม่มีถูกสุดโต่งและผิดสุดโต่งเพียงแต่ว่าจากประสบการณ์ของคนเป็นผู้ใหญ่เนี่ยจะบอกได้ถ้าเปิดกรอบสมองกับเปิดเปิดกรอบประสบการณ์ที่ตัวเองเจอมาแล้วมันต้องอยู่ในกรอบแบบนี้แต่เด็กเขามีข้อมูลข่าวสารความเป็นไปของโลกนี้เข้าหาเขาตลอดเวลาใครล่ะที่จะบอกเขาว่าอันนี้ถูกอันนี้ เอาประมาณนี้ดีกว่านะอันนี้โอเคเลยแต่ว่าต้องรอเวลานิดนึงหรือว่าประเทศไทยเราเนี่ย เราโตมากับวัฒนธรรมที่ดีงามในในการที่เรามีระบบครอบครัว มีความอยู่กันแบบอบอุ่น คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะคะถึงแม้คนในครอบครัวบางทีก็ทะเลาะกันเหมือนเพลงของพี่เบิร์ดอะลิ้นกับฟันอะมันเป็นธรรมดา เปรียบองคาพยพที่ใหญ่ขึ้นไปมันก็คือสังคมมันก็คือประเทศชาติ แม้แต่ตัวเราเองบางวันเรายังไม่ถูกใจพี่น้องก็ยังทะเลาะกันจะออกไปกินข้าวหนึ่งมื้อจะไปกินอาหารจีนไปกิน <laughs> ฝรั่งไปกินอะไรดีหรือบางทีคนนึงจะไปเที่ยวเชียงใหม่คนจะไปภูเก็ตอย่างเงี้ยมันยังต้องคุยกันด้วยประชาธิปไตยว่าอ่ะครั้งนี้ให้อยู่ก่อนเดี๋ยวครั้งหน้าเราไปที่นี่กันนะแต่ถ้าอยู่อยู่กันด้วยความเข้าใจและความรักเนี่ยทุกอย่างมันจบลงได้ด้วยดีและนำพา สิ่งที่จะเป็นประโยชน์ก้าวต่อไปในอนาคตได้ค่ะแต่พี่บอกแล้วว่าผู้ใหญ่ต้องฟังแล้วอย่าเอาประสบการณ์ตัวเองเนี่ยมาตีกรอบเด็กทั้งหมดนะคะแล้วเด็กเองเนี่ยถ้าจะ ให้ผู้ใหญ่เขายอมรับเราก็ต้องอยู่ภายใต้ความไม่รุนแรง คือเราต้องใช้เหตุผลเข้าพูดจากัน พี่ว่าทุกอย่างที่เขาทำอ่ะเพราะว่าเขาไม่ได้รับการรับฟัง และ ตอบ ในในกรอบที่ผู้ใหญ่คิดว่า ฟังได้ แสดงได้แต่ว่าเมื่อมาอยู่ในความเป็นจริงเนี่ย ต้องค่อยๆเป็นไปยังไง ต้องชี้แนวทางให้เขาเห็น นะคะว่าโอเคความคิดเนี้ย มันดี แต่ว่าเราค่อยๆดีไหมในเมื่อประเทศเราเป็นประเทศประชาธิปไตย แสดงออกได้ แล้วก็กลับไปนะคะแล้วก็คอยติดตาม ว่าผู้ใหญ่ทำตามอย่างนั้นไหมถ้าผู้ใหญ่มีคำถามผู้ใหญ่จะเชิญมาถามเลยไม่ต้องรอให้เขาออกไปกลางถนนเชิญเขามานั่งถามในห้องว่าตรงนั้นตรงนี้มันดีไม่ดียังไงเราควรจะทำยังไงใช้เวลาเท่าไหร่ดี พี่คิดว่าเป็นเพราะว่าเด็กเขาอยากให้ผู้ใหญ่รับรู้อยากให้ฟัง และเป็นธรรมดาของเมื่อเด็กโตเข้าสู่วัยรุ่นเนี่ยเขาจะมีความเป็นตัวของตัวเองสูงและอยากที่จะแสดงออก ความรู้สึกอะไรต่างๆเนี่ยนะคะส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของสมองที่มันสร้างฮอร์โมนขึ้นมาด้วยนะคะเพราะฉะนั้น ก็ ประเทศไทยเป็นประเทศของความมีสันตินะแล้วก็คนไทยเป็นจริงๆก็เป็นคน ที่ยิ้มง่ายใจดีน่าจะเอาข้อดีต่างๆเหล่านั้น มาตะล่อมให้เด็กๆเนี่ยเขาเกิดความไว้วางใจเรานะคะ ย้อนกลับไปที่บอกว่าทำไม ปฏิรูปการศึกษาเนี่ยพูดกันอยู่เรื่อยจริงๆพี่ถึงบอกสรุปเลยก็จะบอกว่าวัฒนธรรมของความเป็นผู้ใหญ่กับเด็กเนี่ย วันนี้มันไม่จำเป็นต้องกลับไปเหมือนสมัยก่อน เราให้เด็กเขารู้มากกว่าเราได้ โดยเฉพาะครูยิ่งเด็กรู้มากกว่าแสดงว่าครูคนนั้นยิ่งเก่งเพราะครูสามารถกระตุ้นให้เด็กไปแสวงหาความรู้และมีความคิดเห็นที่ต่างแต่ต้องตามมาด้วยเหตุผลที่ดีนะคะและนำไปประยุกต์ใช้ได้ด้วยอย่างเงี้ยนั่นน่ะสุดยอดครูเลย ในขณะที่ครูอาจจะมีความรู้ไม่ถึงหลายครั้งสมัยพี่สอนเนี่ยตั้งแต่มัธยมหรือแม้กระทั่งปริญญาตรีปริญญาโทที่ธรรมศาสตร์ วิชาที่พี่สอนเนี่ยจะเป็นวิชาสัมมนาพี่ชอบมากนะเพราะอะไรพี่ไม่ชอบพูดคนเดียว พี่อยากให้เด็ก เราโยนปัญหาแล้วก็ให้เขาไปค้นหามาแล้วเราก็มาโต้ตอบกัน เอา ครูคิดเงี้ยนักเรียนคิดยังไง ยิ่งเขาคิดต่างไปเนี่ยมันทำให้เราฉุกคิดว่าเฮ้ย ทำไมเราไม่คิดแบบนี้นะ แล้วก็ทำให้เราไปหาอ่านต่ออีกคือมันเหมือนการประลองกันไปประลองกันมาการศึกษา ศตวรรษใหม่เนี่ยควรจะเป็นการประลองกันทางความคิด ที่ไม่มีใครแพ้ใครชนะแต่แล้วก็ยอมรับซึ่งกันและกันแล้วนำเอาสิ่งดีในความคิดของคนอีกคนนึงอ่ะไปใช้ให้เกิดประโยชน์ กับประเทศไทยนะคะ เนี่ยมันควรจะเป็นแบบเนี้ย โหมันก็มีเยอะแยะมากมายนะทุกข้อเรียกร้องอ่ะมันเป็นไปได้ด้วยด้วยเงื่อนไขของเวลา บางอย่างอาจจะทำได้เร็วบางอย่างอาจจะทำได้ในระยะเวลาต่อไปนะคะเพราะว่าไม่งั้นเราจะอยู่กันในคนหมู่มากได้ยังไงเราต้องดูเราต้องเคลื่อนกันไปแบบองคาพยพเนอะไม่ใช่ฉันจะเอาอย่างนี้เธอจะเอาอย่างนั้นจริงอยู่ประชาธิปไตยให้คนแสดงออกในรูปแบบนั้นได้แต่ประชาธิปไตยก็มีหัวใจที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือ เสียงข้างมากที่ทำประโยชน์ให้กับส่วนรวมได้เราต้องรับฟังก่อนนะคะจนเมื่อเสียงข้างมากนั้นเห็นว่าทำไปแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จก็ต้องเอากระจกมาส่องตัวเอง รีเฟล็กตัวเองว่ามันมี ข้อผิดพลาดอะไร และเราอาจจะต้องฟังเด็ก ฟังผู้สูงอายุที่มีประสบการณ์มากกว่าหรือฟังคนทำงานหรือฟังคนที่อยู่กับสถานการณ์นั้นๆมาก่อนต้องฟังให้มากๆนี่คือที่มาของนโยบายของพรรคการเมืองทุกพรรคคือการฟังให้มาก แล้วก็แก้ปัญหาที่เป็นทุกข์กับประชาชน น่าจะต้องรีบดูแลเรื่องวัคซีน ให้กับเด็กและครอบครัวของเด็กทั้งหมดนะคะ เพราะว่า ครอบครัวเด็กที่พร้อมก็มีแต่ครอบครัวเด็กที่ขาด ทั้งเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องแท็บเล็ตเนี่ยที่ปิดโควิดไปเนี่ยคือจริงๆที่เด็กมาโรงเรียนไม่ได้เนี่ยเพราะ ตัวเด็กเองกับครอบครัวทั้งหมดเราไม่รู้ว่าเขาอยู่กับใครบ้างอาจจะไม่ใช่พ่อแม่อยู่กันเพราะสังคมบ้านเราอยู่กันครอบครัวใหญ่คิดว่าน่าจะต้องพุ่งเป้ากระทรวงศึกษาธิการเนี่ย เป็นที่แรกเลยเพราะ เมื่อให้เด็กเรียนที่บ้านนานๆเนี่ยมันกระทบ กับสุขภาพจิตของคนเป็นพ่อเป็นแม่กับการทำงานที่เดิมทีอาจจะ productive มีผลผลิตเยอะต่อวันอันนี้ต้องแบ่งเวลามาช่วยลูกแล้วก็ยังจะต้องทำอะไรให้มันเท่าทันกับ เศรษฐกิจที่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วเนื่องจาก การปิดตัวของกิจการต่างๆเนื่องจากโควิดเนี่ยค่ะ พี่คิดว่าถ้าเป็นตอนนี้เลยนะก็คือเรื่องวัคซีนแต่ไม่ใช่แค่เด็ก สิบสามถึงสิบห้า ล้านคนนี้ที่อยู่ในวัยเรียนนะคะแต่ครอบครัวเขาบวกไปอีกห้าบวกไปอีกสิบเนี่ย ทั้งหมดเท่าไหร่แล้วล่ะก็ เกือบไปค่อนประเทศแล้วนะ พี่ว่าพอทำกลุ่มเนี้ย เราก็เปิดโรงเรียนได้ตามสบายแล้วผลโยงที่ตามมาก็คือพ่อแม่เขาก็ทำมาหากินได้ปกติ ก็รู้สึกเห็นใจ มากๆนะคะไปไหนมันความ ความที่เศร้าเนี่ย เห็นได้ตามถนนหนทางทั่วไปอ่ะจากร้านค้า ที่ปิดตัวกันไปเป็นจำนวนมากก็ก็พี่คิดว่าจริงๆตั้งแต่โควิดระลอกแรกแล้วอะค่ะวัคซีนน่าจะเป็น priority แรกที่สุด ของยุทธศาสตร์ชาติ